ว่าวิธีการถอดป้ายง่ายๆอ่ะบางทีตุ้มก็ใช้แค่นี้เลยค่ะเหรียญบาท1เหรียญนะคะแงะ สวัสดีค่ะวันนี้ตุ้มเม้งนิสสันนะคะตอนนี้นะคะตุ้มก็กำลังจะติดป้ายแดงให้กับรถสีแดงคันนี้นะคะคันนี้ก็เป็นนิสสันอัลเมร่าค่ะซึ่งคันนี้นะคะตุ้มก็จะไปส่งรถให้กับลูกค้าที่จังหวัดระยองค่ะแถวแถวปลวกแดงนั่นเองก็เดี๋ยวขออนุญาตใส่ป้ายกันก่อนนะคะ จริงๆแล้ววิธีการใส่ป้ายให้กับลูกค้านะคะหรือว่าวิธีการถอดป้ายง่ายๆอ่ะบางทีตุ้มก็ใช้แค่นี้เลยค่ะเหรียญบาท1เหรียญนะคะแงะ ข้างขอบป้ายขึ้นมาเดี๋ยวตุ้มจะพาไปแงะอันนี้ตุ้มแงะเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะพอใส่เสร็จใช่ไหมก็จัดแบบให้มันตรงกัน แล้วก็ติด กรอบป้ายสมัยใหม่ก็จะใส่ง่ายมากเลยค่ะเราไม่ต้องใช้ไขควงแล้ว นี่เรียบร้อย ก็ เดี๋ยวตุ้มพาไปใส่ด้านหลังอีกอันนึงว่าเหรียญบาทเหรียญเนี้ยมัน แกะกรอบป้ายได้ง่ายไหมเผื่อเวลาที่แบบว่าลูกค้านะคะ แกะกรอบป้ายแกะป้ายแดงคืนให้กับเซลล์นะคะหรือว่าเวลาที่แบบส่งไปรษณีย์มาให้เซลล์อะค่ะก็ใช้เหรียญบาทอันนี้แกะง่ายได้ง่ายๆเลย มาดูกันใกล้ๆค่ะ ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะ มาดูใกล้ๆนะคะไอ้ตัวตรงกรอบป้ายที่เป็นสีดำๆแบบเนี้ย เขาก็จะมีขอบใช่ไหมคะ จะมีรูเราใช้เหรียญบาทแบบนี้นี่ เราจะใช้เหรียญบาทแบบนี้นะคะแงะตรงรู นี่ค่ะบิดขึ้นนิดเดียวเอง ทั้งซ้ายและขวาค่ะ ปึ๊บ อันนี้มือที่ไม่ถนัดก็จะแกะยากนิดนึง นี่ สองฝั่งเลย นี่ค่ะเผื่อแบบ เจ้าของรถสาวๆคนไหนติดเล็บยาวๆสวยๆอะไรเงี้ยใช้เหรียญบาทเงี้ยแงะง่ายมาก แล้วก็เวลาใส่ก็กดให้ลงล็อกแค่นี้เองค่ะเท่านี้ก็ได้ป้ายแดงสวยๆแล้ว